สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคม 2568 ครับ สถานการณ์ตอนนี้ช่วงเช้าของ SET นะครับ SET เช้าก็ยังคงลบอยู่ 14.08 จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,353.93 จุดนะครับ ดูเหมือนว่า sideway down ลงมาเยอะเลยนะครับ ส่วน MAI นะครับลบอยู่ 1.61 จุดนะครับอยู่ที่ 292.77 จุด ถือว่าเยอะลงมาเยอะทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู SET กันหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นทิศทางอะไรเป็นทิศทางขาลงหรือยังนะครับ แล้วมันจะไปที่ 1,500 1,600 ดังเดิมที่เราได้คาดการเอาไว้หรือเปล่านะครับ มาดูกราฟของ SET กันนะครับ จากกราฟของ SET นะครับตามทฤษฎีของเรานะครับ อย่างที่เรียนให้ท่านทราบว่าถ้าราคานะครับ ต่ำลงมานะครับ ราคาของ SET นั้นจะย่อต่ำลงมานะครับ ในการเคลื่อนที่หรือวัฏจักรของราคาก็คือต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุด และถ้าต่ำสุดแล้วไม่เด้งนะครับ ถ้าไม่เด้งขึ้นไปนะครับ ราคาจะย่อลงมาต่อแล้วก็จะเปลี่ยนแกน linear regression เดิมทีตอนนี้มันเป็น sideway up ให้มันเป็น sideway down ลงมานะครับ นั้นตอนนี้มันยังมีโอกาสที่มันจะเด้งกลับขึ้นไปอยู่ที่ราคา 1,500 นะครับ มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป 1,500 จุด แต่ถ้านะครับราคาเขาย่อลงมานานแล้วยังคงลงต่ำวันละ 10 จุด 10 จุดเนี่ยแน่นอนว่า SET จะต้องเป็นขาลงแล้วก็จะลงยาวนะครับ ทีนี้ มันจะเป็นขาลงจริงๆนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ราคายังคงเป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้างนะครับ sideway ถึง sideway down ไปทางด้านข้างนะครับ แล้วก็มีเส้น200วัน ขวางกั้นเอาไว้อยู่นะครับ เมื่อจะเด้งกลับขึ้นไปนี้ต้องโดน เส้นต้านทานเส้น200วันต้านทานเอาไว้ย่อลงมาก่อนที่จะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงจังหวะนี้อาทิตย์นี้นะครับราคายังคง sideway down นะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำก็คือ ต้อง rebalance พอร์ตตัวเองนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ทีนี้เราจะกลับไปนะครับไปดู most active volume กันนะครับว่า 5 ตัวที่ มี most active volume เข้ามานั้น พอที่จะเข้าเก็งกำไรตัวไหนได้บ้างนะครับ เนื่องจากว่า SET วันนี้ย่อลงมานะครับ SET ย่อลงมาแน่นอนว่า จะมีน้อยตัวที่เราสามารถที่จะเก็งกำไรได้นะครับ โดยส่วนใหญ่ของ most active volume ก็จะมี volume เข้ามาเล็กน้อย แล้วก็จะเป็นสีแดงซะส่วนใหญ่ โดยเริ่มต้นที่ RS นะครับ RS นะครับหลังจากที่เคยย่อลงไป 3 วันติดลงเจอฟอร์กัน 3 วันติดนะครับ ช่วงระยะเวลานี้ก็ยังคงลงต่อนะครับ เนื่องจากมีการยอมรับการ forcing force sell จาก ที่เจ้าของ RS นั้น นำหุ้นไปตึงนะครับไป จำนำเอาไว้นะครับ ก็ราคาก็ย่อลงมาเรื่อยๆ จากราคา 3 บาทลงมาเหลือ 2 บาทเหลือบาทนึงนะครับ ตอนนี้ก็พิจารณาตอนนี้ราคา ยังคงย่อต่ออยู่ที่ 0.11 สตางค์นะครับลดลงไป 0.11 สตางค์ราคาอยู่ที่1บาท38 สตางค์39 สตางค์นะครับ โดยนะครับอย่างที่เรียนให้ท่านทราบผู้บริหารถูกการ force sell นะครับกดราคาหุ้นร่วงหนักนะครับจ่อออกมาตรการป้องกันนะครับ เรามาดูนะครับว่า3เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ RS ติดลบไป 77% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ติดลบไป 75% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ติดลบไป 74% sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ PE อยู่ที่ 80.58 เท่านะครับ มีอยู่ที่ 19.61 อยู่ก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ มี 19.61% นะครับ มี EPS ที่ 0.01 แต่ว่าไม่มีการปันผลใดๆนะครับ ฉะนั้นเราเข้าไปดูนะครับกราฟของเขานะครับชี้ชัด ให้เห็นว่าราคาร่วงลงมาอย่างชัดเจนและรุนแรงนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นั้นเราจะสามารถเข้าเก็งกำไรได้หรือเปล่านั้น จากตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคาของ volume นั้นยังคงออกนะครับ volume นะครับ แล้วก็มีแต่ว่ามี volume เยอะทีเดียวนะครับ มี volume อยู่ 391.82 million นะครับ แต่ว่า จากลักษณะของแนวโน้มราคาแล้วก็ indicator ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RSI MACD ชี้นะมีโอกาสชี้ลงนะครับ OBV ชี้ลงนะครับ แสดงว่าหุ้นยังคงจะมีโอกาส downside ต่อลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะระยะเวลานี้เราต้องรอข่าวดีเข้ามานะครับ เพื่อที่ราคาจะได้ดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ทำกำไร แต่ว่าในช่วงนี้นั้นยังจะต้อง จับตาดูอย่างเดียวนะครับ อย่าเพิ่งเข้าหรืออย่าเพิ่งช้อนใดๆนะครับ เพราะว่าดูเหมือนว่าราคายังไม่ทรงตัวนะครับ แต่ถ้าเมื่อราคาทรงตัวเมื่อไหร่ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำกำไรให้กับท่านนักทุนได้ทันทีทันใด เพราะว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ เตรียมตัวแล้วก็จับตาดูอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาดีดกลับขึ้นเมื่อไหร่ ไม่ว่าจะเป็น MACD ชี้ขึ้นนะครับ RSI ชี้ขึ้น OBV ชี้ขึ้นเมื่อนั้นนะครับ จะเป็นตัวที่ดีดกลับทำกำไรกับนักลงทุน ไม่เชื่อก็รอติดตามและจับตาดูนะครับสำหรับตัว RS นะครับ ตัว RS นะครับสำคัญนะครับ ถัดมาตัวที่ 2 ก็คือ VGI นะครับ วันนี้แม้ว่าราคาจะไม่บวกไม่ลบเพิ่งมาเขียวเมื่อสักครู่ก็คือกลับมาไม่เขียวไม่ลบนั่นเองนะครับ ราคาอยู่ที่3บาท34 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ตัว VGI เนี่ยก็ บวกไป 17% 1 เดือนก็บวกไป 19%นะครับ 1 อาทิตย์ก็ ติดลบอยู่ 4%นะครับ โดย PE ไม่มี yield ไม่มี DPS ไม่เจอ แล้วก็แต่ว่ามี EPS 0.01 สตางค์นะครับ ตัวนี้ก็ ในการซื้อขายระมัดระวังกันหน่อยนะครับว่าเขาอาจจะติด cash balance ง่ายๆ เพราะว่า PE ไม่มี yield ไม่มีนั่นเองนะครับแล้วก็ DPS ไม่มีแต่ว่าในตอนนี้ก็ถือว่าค่อยๆ เก็งกำไรกันต่อไปนะครับ เพราะว่าราคายังคงบวกอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟกันนะครับ ตัวนี้กราฟก็ย่อลงมานะครับ เพราะฉะนั้น จากวัฏจักรของราคาเท่าที่เราดูแล้วนะครับ จากวัฏจักรราคาเท่าที่เราดูก็คือต่ำสุดนะครับ ขึ้นไปสูงสุด สูงสุดลงมาต่ำสุด และต่ำสุดขึ้นไปสูงสุด ยก low ทำ new high นะครับอันนี้ low ที่1นะครับนี่ low ที่2นะครับมากกว่าเดิม แล้วก็จะ low ที่ 3 ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ตัว VGI ตัวนี้ราคาจะย่อลงมานะครับ แต่ว่าทำ new low คือ low มากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็จะทำ new high นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าต้องการกำไรนะครับต้องรอนิดหนึ่งนะครับสำหรับ VGI ก็คือให้เขารอเขามาเด้งที่ตรง จุดล่างสุดของเขาที่เขาจะลงมาคือกรอบ linear regression นะครับ โดยนะครับอย่าลืมนะครับว่าราคานะครับเมื่อเทียบกับเวลานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression สีเขียวด้านบน และกรอบ linear regression สีแดงด้านล่าง ราคาจะขึ้นลงอย่างนี้นะครับ เป็นไปตามวัฏจักรของราคานะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะถัดไปก็คือเขาจะย่อลงมาที่กรอบ linear regression ด้านล่างนะครับ เราก็ควรเข้าซื้อที่ตัว linear regression ด้านล่าง แล้วราคาเขาจะดีดกลับขึ้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น VGI ยังคงเก็งกำไรได้ แต่ช่วงระยะเวลานี้ท่านต้องรอก่อนนะครับต้องจับตาดูแล้วก็คอยเก็งกำไรถ้าราคามาที่กรอบ linear regression ด้านล่างในจังหวะถัดไปนะครับทำ new low นะครับ คือยก low ขึ้นมานะครับ ยก low ขึ้นมา แล้วก็ทำ new high นะครับทำ new high นะครับ ก็ตามนี้นะครับท่านนักลงทุนรอจังหวะแล้วเก็งกำไรในจังหวะที่เขาจะลงต่ำที่สุดนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นะครับ TTB นะครับ TTB วันนี้ไม่บวกไม่ลบนะครับ แต่ก็ ยังคงยืนยันว่าราคาจะไปที่ 0.9 หรือไปที่ 2 บาทในที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องรอจังหวะดูอยู่นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับเขาก็ลบไป 4% 1 เดือนก็ลบไป 3% 1อาทิตย์ก็ลบไป 1%นะครับ ถือว่า sideway down ลงมานะครับ PE ที่ 8.44 เท่า มี yield ที่ 5.81%มี EPS ที่ 0.16 แล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.07 สตางค์นั่นเอง ไปดูจังหวะกราฟของ TTB กันนะครับ กราฟของ TTB ก็ดูเหมือนว่า sideway down นะครับ โดยภาพส่วนใหญ่ของเขาเป็นจังหวะขาลงนะครับ เนื่องจากว่า linear regression sideway down นะครับ ก็เลยเป็นจังหวะขาลง แล้วก็การเคลื่อนที่ของวัฏจักรของราคา ก็ขึ้นสูงสุดทีนี้ก็จะลงต่ำสุด แต่ว่าเขามีโอกาสเด้งนะเพราะฉะนั้น จะเด้งที่เส้น2ร้อยวัน เส้น2ร้อยวันจะเป็นตัวการสำคัญบอกว่าราคาจะเด้งไม่เด้ง แล้วก็ราคาของเหรียญนั้นจะเด้งขึ้นเหรียญของหุ้นนั้นจะเด้งขึ้นไปหรือเปล่านะครับ โดยตอนนี้ราคากลับลงมาอยู่ที่เส้น2ร้อยวันก็คือราคาที่ 1.80 นะครับ ราคาที่ 1.80 ตัวนี้วันนี้เราต้องจับตาดูนะครับ ถ้าราคาไม่ต่ำกว่า 1.80 แล้วราคาเด้งขึ้นไป แสดงว่าราคาจะ sideway ขึ้นไปที่ 1.9 นะครับ แต่ถ้าราคาหลุดแล้วร่วงลงมานะครับ ราคาจะลงยาวเลยนะครับ ก็จะลงมาที่จุดด้านล่าง เพราะนั้นท่านก็รอซื้อที่ด้านล่างนะครับ ที่อาจจะมาที่ราคา 1.67 นะครับ ถ้าเขาจะลงมานะครับ เพราะนั้นวันนี้จะเป็นตัวชี้ชัดว่าราคาจะอยู่หรือจะไปวันนี้ต้องจับตาดูวันนี้ท่านก็ตั้ง cut loss นะครับจำเป็นต้องตั้ง cut loss นะครับในการเล่นเนี่ยเราต้องมีวินัยนะครับ ต้องตั้ง cut loss ไว้ที่ 1.80 นะครับ ก็คืออาจจะลงไปที่ 1.70 นะครับ 1.79 นะครับ ท่านก็ cut loss ออกมา แล้วก็รอจังหวะให้มันเด้งให้มันร่วงลงมามากกว่านี้ก่อน แล้วค่อยเข้าช้อนซื้อนะครับ โดยราคาสำคัญทั่วไปนะครับ จะอยู่ที่แนวโน้มที่เราเก็งกำไรก็คือ อาจจะลงมาที่ราคาสัก 1.170 นะครับ เพราะนั้นตัวนี้นะครับ เราให้แนวโน้มไว้ว่าราคา จังหวะที่ต่ำลงมาที่ 1.79 ก็ต้อง cut loss นะครับ เป็นแนว cut นะครับ ส่วนแนวต้านสำคัญถ้าเกิดเขาพุ่งพ้นเส้น 200 วันขึ้นไปได้นะครับ ก็จะไปที่ 1.89 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ เต็มทีเราก็แนะนำว่าควรที่จะ เก็งกำไรหรือว่า อดทนนะครับ ทนถือต่อไปนะครับ แต่ดูแล้วแนวโน้มเขาจะลงมาที่ 1.779 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้อง cut loss ที่ 1.79 นะครับนักทุนครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้อง ย่อลงมาตามจังหวะของราคานะครับ เพราะฉะนั้น คือเรา ดูแนวโน้มของ SET มันร่วงลงมา เมื่อ SET ร่วงลงมาตัว TTB คือก็ไม่มี volume เข้านะครับ เมื่อ volume ไม่เข้าราคาก็ต้องร่วงลงมาตาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ถือว่า ดูพฤติกรรมหรือหลักการในการทำกำไรของราคาของหุ้นตัวนี้ยังคงทำกำไรต่อได้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าสิ่งที่มันร่วงลงมาเพราะว่า SET ย่อลงมานั่นเอง เขาลงตามจังหวะของ SET เพราะฉะนั้น เราก็ปล่อยเขาร่วงลงมา แต่ว่าเราต้อง cut loss ออกไปก่อนนะครับ ต้อง cut ไป ออกที่ 1.79 ไปก่อน แล้วก็ไปรอช้อนอีกทีที่ราคา 1.67 ประมาณนี้นะครับและอันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักทุนจะพิจารณานะครับ แต่เราในตัวนี้ เราก็ต้องขอเรียนให้ท่านทราบว่าจะต้อง cut loss ไว้ก่อนนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็อยู่ที่ท่านนักทุนนะครับ จะพิจารณา cut หรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับตัวที่4นะครับก็คือ EA นะครับ EA วันนี้ก็ร่วงลงมานะครับราคาลบอยู่ที่ 0.22 จุดนะครับราคาอยู่ที่3บาท18 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับเขาก็ลบไป 47% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 12% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 16% PE อยู่ที่ 8.37 เท่านะครับมี yield อยู่ที่ 4.41% มี EPS ที่ 0.50 สตางค์ต่อหุ้นแล้วก็เคยมีการปันผลที่ 0.30 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟนะครับ EA ก็ยังคง sideway ไปทางด้านข้างนะครับแล้วก็รอจังหวะว่าจะดีดกลับขึ้นไปได้หรือเปล่าโดยการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band บ่งบอกให้ Bollinger Band เลือกข้างนะครับคือราคาเขาเลือกข้างขาลงเพราะฉะนั้นตัวนี้จะลงยาวนะครับ ตัว EA นี่นะครับจะมีโอกาสลงมายาวนะครับ ตอนนี้ก็คือราคากำลังทดสอบ กับกำลังทดสอบแนวต้านสำคัญด้านล่างนะครับคือถ้าราคาต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าราคาต่ำกว่านี้นะครับเขาจะร่วงยาวนะครับ ถ้าเกิดเขาย่อลงมาแล้วเขาร่วงยาวนี่เขาจะลงมาอีกยาวคือเมื่อตามทฤษฎีดาวนะครับถ้าเกิดทำ new low มันจะเกิด new low ใหม่ขึ้นมาในอนาคตนะครับเพราะนั้นจังหวะนี้เขาเป็น sideway down นะครับสำหรับ linear regression และพยายามอย่าให้ราคาต่ำกว่าเส้นเดิมนะครับ คือราคาจะให้ต่ำกว่าราคาปัจจุบันนะครับ ก็คือราคา 1 จุด 3 3 3 จุด 3.18 นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ 3.18 นะครับ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 3.18 นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดราคาต่ำกว่านี้ราคาจะต้องต่ำกว่านี้กว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าราคาต่ำลงมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ดีดกลับขึ้นไปแล้วก็ไม่วนกลับขึ้นไปเนี่ย ราคาเลือกข้างขาลงมันจะลงแรงนะครับท่านนักลงทุนอันนี้เราให้เรียนให้ท่านทราบเป็นแนวโน้มเช่นนี้ถ้าราคาเมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาของ Bollinger Band บีบเข้ามากันแล้วราคาเลือกข้างขาลงราคาจะลงมาแรงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้อง ดูว่าราคามันจะลงต่อเห็นได้จากอะไรครับ volume ไม่เข้านะครับ volume เข้าเล็กน้อยนะครับ มี volume เพียง 45.40% แล้วก็ MACD ชี้ลงนะครับ ชี้ลงต่ำกว่าเส้น zero นะครับแล้วก็ RSI ชี้ลงนะครับ เป็นจังหวะขาลงสำหรับ RSI อยู่ที่ 31 OBV ก็ sideway ไปทางด้านข้างถึง sideway down นะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มต่างๆถือว่าเป็นขาลงนะครับในวันนี้นั้นเรายังคงเห็นว่าเป็นขาลงแล้วก็เป็นแนวโน้มขาลงตาม set นะครับเพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ อาจจะต้อง cut loss ออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับยังไงซะท่านต้องมีวินัยในการที่เก็งกำไรนะครับตัวไหนควรจะ cut ตัวไหนควรจะถือ ท่านต้องมองให้ออกก่อนนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับนั่นก็คือตัว AWC นะครับตัว Asset Well Corporation นะครับ ตัวนี้หลังจากที่หลุดราคาลงมาราคาก็ลดลงมาต่อนะครับ ตอนนี้นะครับราคาลบไป10 16 จุดนะครับ16 สตางค์นะครับ ลดลงมาที่ 0.16 สตางค์แล้วก็ราคาที่3บาท12 สตางค์นะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมานั้นเขาติดลบไป 16% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 14% 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป 9% นะครับ PE ที่ 19.63 เท่ามี yield ที่ 1.52% มี EPS ที่ 0.12 แล้วก็มี DPS ที่ 0.05 สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับจังหวะยังคงลงต่อนะครับถ้าดูกราฟนะครับ กราฟก็ยังบอกว่าราคานะครับตอนนี้พยายามราคาจะมาทดสอบแนวต้านแนวล่างสำคัญนะครับคือ ปกติราคาจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเขาไม่สามารถจะล่วงลงมาต่อได้หรือ คือถ้าเกิดเขามีแรงซื้อกลับขึ้นไปแต่ตอนนี้ดูแล้วมีแรงลงมากกว่านะครับเห็นได้จากอะไรครับ volume นะครับเป็น volume ออกนะครับส่วนใหญ่นะครับขายอยู่ที่ มี volume อยู่ที่ 44.38 แล้ว MACD ยังคงชี้ลงต่ำกว่าเส้น zero RSI ชี้ลงนะครับต่ำกว่า 30 ตอนนี้อยู่ที่ 31 นะครับแล้วก็ OBV ก็ยังคง sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจากตรงนี้ก็เห็นว่า AWC นั้นแน่นอนว่าอาจจะทำกำไรไม่ได้เพราะฉะนั้นราคาก็จะต้อง cut loss หรือ ท่านต้องพิจารณาในการช้อนหรือว่าในการแชร์ต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้น AWC ท่านไหนที่ยังคงรัก AWC อยู่ก็ ต้องพยายาม cut loss ให้ถูกหรือว่าพยายามที่จะ ถัวเฉลี่ยนะครับถัวเฉลี่ยราคาเนื่องจากว่า ราคาเดิมที่ท่านซื้อของเดิมไว้ที่ตรงนี้ 10,000นะครับ ที่ราคา4 บาทกว่าๆนี่ 10,000ท่านต้องมาซื้อช้อนซื้อตรงนี้ที่ราคา 20,000นะครับ คือต้องเท่าตัวนะครับถ้าเกิดจะช้อนหรือถัวเฉลี่ยราคานะครับคือเดิมทีมีต้นทุน 10,000 ตอนนี้ถ้าเกิดท่านจะถัวเฉลี่ยท่านต้องซื้อเพิ่มเข้าไปอีก 20,000นะครับ ราคาถึงจะถัวเฉลี่ยลงมาอยู่ที่ประมาณกลางๆตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คือเป็นจังหวะแนวโน้มในการที่จะถัวเฉลี่ยราคาแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่าน ตัดใจออกได้หรือมีมาตรการหรือมีวินัยนะครับก็คัดออกจากตัว AWC นี้ ไปเล่นตัวอื่นก่อนในขณะที่ตัวอื่นนั้นจะต้องมีจังหวะของ set นั้น ขึ้นนะครับก็คือ linear regression นี้จะต้องเป็นจังหวะขาขึ้นเท่านั้นท่านถึงจะทำกำไรได้นะครับในการเล่นหุ้นเราก็ต้องหาตัวที่มี linear regression ชี้ขึ้นนะครับถึงจะเป็นตัวที่จะทำกำไรและ ถึงจะมีกำไรได้นะครับ เพราะฉะนั้น ในหุ้นตัวไหนก็ตามที่ท่านถืออยู่ตอนนี้ ถ้าราคา sideway down ควรที่จะ cut ออก และ cut ออกไปเลยนะครับ เราไปเล่นหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปดีกว่านะครับด้วยความเคารพเพราะฉะนั้น จะได้กำไรหรือไม่ได้กำไรท่านนักลงทุนก็อยู่ที่ตัวท่านเองจะตัดสินใจนะ ด้วยความเคารพนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านชื่นชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะครับ เราก็จะมาเก็บมาสกิดสเกาให้ท่านได้พิจารณานะครับว่าหุ้นนั้น มันขึ้นขึ้นลงลงได้หมดทุกตัว แต่ว่า ถ้าเราจะเล่นให้ถูกตัวคือจะต้องเล่นเป็นจังหวะขาขึ้น แล้วเป็นจังหวะที่จะทำกำไรเท่านั้นด้วยความเคารพนะครับ ถ้าเกิดท่านชื่นชอบกรุณากดแชร์ กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ แล้วก็ สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ในสมาชิกนี้เราก็จะมี playlist พิเศษสำหรับท่านสมาชิกนะครับ เพื่อติดตาม ก็แนะนำหุ้นพิเศษพิเศษเฉพาะสมาชิกเท่านั้นให้ท่านได้ลองพิจารณาดูนะครับ จาก แนวโน้มที่เราเลือกสรรออกมา เพราะฉะนั้นท่านก็นักทุนก็ โปรดพิจารณานะครับ ใน คลิปพิเศษเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ จะเป็นวันหนึ่งวันใด ก็ถ้าเกิดเรามีเวลาเราก็จะแนะนำให้ท่านได้พบกับ playlist พิเศษเพื่อท่านนักทุนนะครับ ก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยราคาวันละไม่ถึงบาทไม่ถึง 2 บาทนะครับ ก็คือ 30 สตางค์30 บาท 30 บาทต่อเดือนนะครับ ก็ฝากท่านนักทุนเอาไว้ด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
Give it to me like.